แบตเตอรี่รถไฟฟ้ากระตุ้นแบตเตอรี่รถไฟฟ้าแบตเสียอย่าเพิ่งทิ้งตัวนี้คือแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับลูกใหญ่ๆอย่างนี้ซื้อใหม่ทั้งชุดนี่แพงนะครับหลายพันเลยนะครับ ตัวนี้ จากวันก่อนนะครับที่อยู่แค่เก้าโวลต์นะครับวันนี้วันที่สามแล้วนะครับกระตุ้นขึ้นมาได้สิบสองโวลต์นะครับ มาดูกันเลยว่าจะมันมาจากตัวไหนนะครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูรถนะครับ นี่คือรถนะครับนี่ คือเก่านะครับเก่าแต่ว่าด้วย เป็นของเก่านะครับก็ยิ่งมีคุณค่าทางจิตใจนะครับนี่ต้องซ่อมไว้นะครับ ตัวนี้ ต้องรักษาไว้นะครับของเก่าๆนะ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กระตุ้นนะครับตัวนี้ปิดตู้อยู่นะเดี๋ยวจะเปิดตู้ให้ดูนะครับ เปิดตู้นะอ่าหนึ่งสอง อ่ะเปิดตู้แล้วนะครับ อ๋อ ตัวตัวนี้คืออีกลูกหนึ่งนะ โทษทีโทษที อ่าตัวนี้คือกระตุ้นนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือชุดนี้นะ วัด สิบสองโวลต์ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับก็กระตุ้นอยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับตัวนี้ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ชาร์จยี่สิบสี่นะครับช่างจะกระตุ้นทีละสองลูกนะครับสองลูกสองลูกเดี๋ยวใครสนใจนะครับการกระตุ้นแบตหรือใครสนใจการพัน ตู้ชาร์จนะครับตู้ชาร์จแบบนี้หรือตู้ชาร์จของช่างนะครับ ตู้ชาร์จของช่างแบบนี้นะเดี๋ยวช่างจะมาทำให้เป็นสี่สิบแปดนะครับเป็นหกสิบเป็นเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเพื่อที่จะรองรับรถไฟฟ้านะครับ เพื่อให้สามารถชาร์จแบตรถไฟฟ้าได้นะครับใครสนใจก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ เราจะมาเพิ่มง่ายๆนะครับตู้ชาร์จเรานะ บอจะมาพันเพิ่มง่ายๆแล้วมีวิธีพันแล้วก็จะทำวงจรให้ดูด้วยนะครับใครสนใจฝากกด ติดตามนะครับฝากกดติดตามเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ดีๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้ ประมาณนี้ก่อนนะครับจะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆตัวนี้ก็วันที่สามนะครับตัวนี้คือกระตุ้นอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นะ คือโวลต์ที่เขานิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะนิ่งถ้าโวลต์ไม่นิ่งเขาจะกระโดดพึบพับ กระโดดไปกระโดดมานะครับสิบสี่มั่งสิบห้ามั่งไปจนถึง สิบหกนะครับแต่ตอนนี้คือนิ่งแล้วนะแบตสามารถเก็บไฟได้อ่าปิดตู้ชาร์จ อ่าปิดเนี่ย เขาก็จะมาอยู่ที่สิบสอง เห็นไหมครับชุดนี้ กระตุ้นช้ากว่าชุดนู้นนะครับ ชุดโน้นกระตุ้นมาสักพักแล้วเขาก็จะอยู่นิ่งที่สิบสองนะครับเอาลูกนี้ก็ได้คู่กันตอนแรกลูกนู้นนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็จะอยู่ที่สิบสองแล้วกระตุ้นวันนี้ก็น่าจะจบนะครับ เพราะช่างจะเอาแค่สิบสองโวลต์พอเพราะกระตุ้นมาสามวันแล้วค่าไฟกินแล้วนะครับ นะเดี๋ยวถ้าคิดแพงเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจแค่ชาร์จแบตลูกละยี่สิบบาทช่างเคยโดนมาแล้วนะครับช่างเช่าบ้านจ่ายค่าไฟ หน่วยละสิบกว่าบาทนะครับ เอฟ ซี บอกแค่ชาร์จแบตลูกละยี่สิบบาททำไมไปจ่ายไปชาร์จที่เมืองเลยนะครับไปซ่อมกับผมที่สมุทรปราการบอกชาร์จแบตลูกละยี่สิบบาท นะครับเคยโดนมาแล้วนะครับ โอเคนะครับการกระตุ้นแบตใช้ไฟเยอะนะครับมิเตอร์หมุนนะครับบางทีหลายหน่วยนะครับบางคนไม่เข้าใจนะ โอเคจะเอาที่สิบสองโวลต์นะครับอันนี้เรื่องเล่าเล่าให้ฟังนะครับมีบางคน นะครับชอบทำความดีนะครับแต่ไม่ ชอบทำความดีบังหน้า แต่ไม่ชอบทำความดีกับสังคมรอบข้างอย่างช่างเราบางทีเราก็ไม่ได้ไปเอาเปรียบเขานะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ